สวัสดีครับอยู่กับผมบอย Excavator นะครับ มาดูเจ้า Cat320d2 เล่นน้ำซะหน่อยนะครับ อันนี้คือคู่หูผมเลยนะสมัยก่อนเนี่ยขับคันนี้แหละ เสียงอะไรวะ สมัยทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ย ขับคันนี้แหละ สุดยอดเลยนะฮะ ดูบุงกีเดี๋ยวบุงกีเดิมนะครับ รถใช้มา8 ปีอะ บุงกียังเป็นบุงกีเดิมอะโคตรทนอะนะ ทนจัด ใครที่เป็น FC ผมเนี่ยดู ตั้งแต่ติดตามผมมาเนี่ย สมัยที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆทำเพจใหม่ๆนะครับขับคันนี้แหละ ทนมากนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยน เฟือง bucket แล้วก็เปลี่ยนโซ่ไปแล้วนะครับเปลี่ยนคอโซ่ไปแล้วนะฮะ แต่ใบเดิม เปลี่ยนเฟือง bucket เปลี่ยนคอโซ่เปลี่ยน roller เปลี่ยน carrier ไปแล้วนะครับบุงกีก็ ลูกเดิมแต่ว่าปะตูดนะครับเปลี่ยนแผ่นเหงือกมาใหม่ เปลี่ยนแผ่นเหงือกมาใหม่นะครับส่วน boom arm ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ทนมากนะครับใช้มา 7-8 ปี งานนี่คืองานโหดๆทั้งนั้นนะฮะ งานโหดๆทั้งนั้น เสียงอะไรวะ อ๋อ ฝาข้างล่างมันเปิดเหรอฮะ อะไรวะ ของงัดงัดงัด เฮ้ย น็อตหลุด เอาอีกแล้ววะ